มุกดำนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมทำเป็นมุกทอง มุกดำทำน้อยเพราะว่ามันล้างยากเนี่ยตัวเนี้ยเป็นสมุนไพรแก้ฝ้า นะแก้ฝ้านะครับฝ้าเรื้อรังนะครับจำไว้นะฝ้าที่รักษาไม่หายนะแล้วหรือใบหน้าที่เหี่ยวเหี่ยวย่นย่นเนี่ยนะครับใช้ไปประมาณสักอาทิตย์10 วันที่เห็นผลมากๆเลย และยาตัวนี้นะไม่กัดผิวนะครับ ไม่เหมือนกับ ยาแก้ฝ้าทั่วๆไปที่ทาแล้วผิวลอกตัวนี้ไม่มี นะตัวนี้ไม่มีนะครับตัวนี้จะไปละลายไอ้ฝ้าหรือเลือดที่ข้างใต้ผิวหนังเนี่ยให้มันค่อยๆละลายไปทางกล้ามเนื้อ ไปทางเลือด นะครับเพราะฉะนั้นยาแก้ฝ้าเราไม่เหมือนใคร ถามว่าเด่นไหมเด่นมากปัจจุบันมีคนใช้แล้วทุกคนจะรู้เลยว่าอ๋อมันได้ผลดีกว่าไอยาครีมขาวๆเยอะเพราะมันไม่กัดไงมันไม่ทำให้ผิวเสีย นะครับโดยเฉพาะคนที่เอา ฝ้าเรื้อรังแล้วทำไงไม่หายเนี่ย นะครับหรือว่าคนที่ใบหน้าเหี่ยวย่นเยอะๆเนี่ยเหมาะสำหรับมุกดำ เพราะฉะนั้นยาทุกตัวของเราเนี่ยจะมีสรรพคุณแตกต่างกันไปใน